อ่าอยู่ที่อำเภอโพนทองครับวันนี้ อ่ามีร้านซูชิครับผม อันนี้เป็นตลาดโพนทองครับ อ่าเห็นไหม ซื้อของเรียบร้อยแล้วครับ ผมซื้อของมาเรียบร้อยแล้วแวะซื้อข้าวเหนียว นี่ครับตลาดโพนทองแต่วันนี้ไม่ได้พาแวะนะครับ ไม่มีเวลาเพราะฝนจะตก อ่าไปแล้วครับ เอาอะไรครับ อ๋อเขาจะเอาอะไรอีก
ดูให้เอี่ยวพี่เอาน้ำอะไรไหม
เอา น้ำส้มเหรอ
มีได้
เอาเลย เอาเลยตาลเอาอะไรก็เอาเลย
เอาน้ำส้มสองขวด
ซูชิอ๋อโอเคครับ แล้วก็มีพวกเอ่อ บาร์บีคิวครับ และอันนี้ก็เป็นไก่ย่างแล้วนั่นก็เป็นพวกตลาดของสดครับ ขายผักขายอะไรครับ อ่าวันนี้เราอยู่ที่โพนทองครับผมแวะทางผ่านทางผ่าน
ราชภัฏแล้วร้อยเอ็ดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่รู้ทางไหนเหมือนกันนะทางผ่านมาจากมุกดาหารไปรับหลานมาครับวันนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผ่านแค่นี้แหละครับไม่มีโอกาสแวะนาน โอเคครับ